พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เดินทางไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจ๋าม บ้านห้วยศาลา ตำบลท่าดอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมื่อปี 2516 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอบ้านวังดิน ตำบลแม่นาวาง และชาวไทยใหญ่บ้านใหม่หมอกจ๋าม ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของราษฎร ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ไม่มีอาชีพและที่ทำกินเป็นหลักแหล่ง จึงทรงมีพระราชดำริให้โครงการหลวงเข้าไปช่วยเหลือ และพัฒนาให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และจัดตั้งโครงการอาสาพัฒนาบ้านวังดิน บ้านใหม่หมอกจ๋าม ให้ความรู้ด้านการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ต่อมาเปลี่ยนชื่อจากโครงการอาสาพัฒนาบ้านวังดิน บ้านใหม่หมอกจ๋าม เป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจ๋าม เพื่อให้การดำเนินการพัฒนาครบวงจร ทั้งการพัฒนาอาชีพ สังคม และการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ปัจจุบันมีพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุมจำนวน 9 หมู่บ้าน จำนวนประชากรรวม 2,676 ครัวเรือน 17,993 คน เป็นชนเผ่าไทยใหญ่ ไทลื้อ จีนยูนาน ลีซอ ไทแซ่ม เย้า ปกาเกอะญอ อาข่า มูเซอ และชาวพื้นเมือง ดำเนินการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัย GAP ประกอบด้วย พืชผัก สมุนไพร ไม้ผล กาแฟ และเห็ด รวม 19 ชนิด รายได้ของเกษตรกรเฉลี่ยปีละ 76,615 บาทต่อครัวเรือน รายได้ส่วนใหญ่มาจากภาคการเกษตร พร้อมกันนี้ได้เยี่ยมชมผลิตผลผลิตภัณฑ์เด่นของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจ๋าม รวมทั้งกิจกรรมของกลุ่มหัตถกรรมชนเผ่าอาข่า ไทยใหญ่ ไทลื้อ ซึ่งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจ๋าม ได้ร่วมสนับสนุนส่งเสริมการถ่ายทอดความรู้ ฟื้นฟูอนุรักษ์งานหัตถกรรมของชุมชน เพื่อให้เกิดการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น และยังได้จำหน่ายเพื่อเป็นรายได้เสริม ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 44 ราย สร้างรายได้ 970,000 บาทต่อปี และในบ่ายวันเดียวกัน องคมนตรีได้เดินทางต่อไปยังศูนย์เรียนรู้การปลูกไม้ผลหน่วยย่อยแม่สลัก ซึ่งเป็นแปลงทดสอบสาธิตการปลูกไม้ผลเขตร้อน เพื่อให้เกษตรกรได้เข้าไปศึกษาและเรียนรู้ เช่น ฝรั่งคั้นน้ำ เสาวรส มะม่วงพันธุ์ต่างๆ ทับทิมเมล็ดนิ่ม พร้อมกับเยี่ยมชุมชนไทลื้อบ้านวังไผ่ ซึ่งได้อพยพมาจากดินแดน 12 ปันนา ทางตอนใต้ของสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่เข้ามาอาศัยอยู่ตั้งแต่ปี 2520 ปัจจุบันเป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ได้พระราชทานไว้ นำมาเป็นแนวทางการปฏิบัติ โดยได้จัดตั้งกลุ่มการเพาะเห็ดหอม การบริหารจัดการขยะโดยชุมชน การผลิตแก๊สจากเศษอาหาร โอกาสนี้องคมนตรีได้ร่วมปล่อยปลาในเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาบ้านวังไผ่ เพื่อการขยายพันธุ์สัตว์น้ำสู่ชุมชนต่อไป